สนับสนุนโดยฮาตาริ ดีไซน์ใหม่ตอบโจทย์ทุกความสวยงาม บอกลาทุกความร้อน พลเรือโทปกครองมนทัดผลินโฆษกกองทัพเรือ เปิดเผยผลการคัดเลือกแบบอากาศยานไร้คนขับหรือ UAV ประจำฐานบินชายฝั่งกองทัพเรือ โดยวิธีการคัดเลือก ซึ่งบริษัทที่ได้รับการคัดเลือกได้แก่บริษัท Elbit System รัฐอิสราเอล เสนอราคาเป็นเงินทั้งสิ้น 120 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือ 4,004,652,000 บาท โดยเป็นราคายกเว้นค่าอากรทางศุลกากร แต่รวมภาษีมูลค่าเพิ่ม ภาษีอากรอื่นๆ ค่าขนส่งและค่าใช้จ่ายอื่นๆทั้งปวงไว้แล้ว จนกระทั่งส่งมอบงาน ณ กองการบินทหารเรือ อำเภอบ้านฉาง จังหวัดระยอง หรือพื้นที่กองทัพเรือได้กำหนดไว้ตามประกาศสำหรับขั้นตอนต่อไปอยู่ระหว่างการจัดทำร่างสัญญา โดยคณะกรรมการร่างสัญญาเพื่อเสนอขอความเห็นชอบจากผู้บัญชาการทหารเรือ หลังจากนั้นจะเป็นขั้นตอนการลงนามระหว่างคู่สัญญา คือกองทัพเรือบริษัท Elbit System และคณะกรรมการความร่วมมือการป้องกันการทุจริต หรือคปท.ลงนามร่วมกัน3ฝ่ายโฆษกกองทัพเรือยืนยันว่ากองทัพเรือยังคงเดินหน้าพัฒนากองทัพเรือให้มีความทันสมัยเข้มแข็ง สามารถปฏิบัติภารกิจในการปกป้องอธิปไตยและผลประโยชน์ของชาติทางทะเล เพื่อสร้างความมั่นคงปลอดภัยให้กับประชาชนและประเทศชาติ โดยคำนึงถึงการใช้งบประมาณให้เกิดความคุ้มค่าสูงสุด โปร่งใส มีประสิทธิภาพ และประสิทธิผลตรวจสอบได้ ซึ่งเป็นไปตามนโยบายของพลเรือเอกสมประสงค์นิลสมัย ผู้บัญชาการทหารเรือ ก่อนหน้านี้กองทัพเรือได้มีหนังสือเชิญชวนสำหรับซื้ออากาศยานไร้คนขับประจำฐานบินชายฝั่ง โดยวิธีคัดเลือกอากาศยานต่อสู้จำนวน1ระบบ ล่าสุดผู้ได้รับการคัดเลือกคือ Elbit System Aerospace เสนอราคาเป็นเงินทั้งสิ้น 4,400,652,000 บาท รวมภาษีมูลค่าเพิ่มและภาษีอื่น ค่าขนส่ง ค่าจดทะเบียน ค่าใช้จ่ายทั้งหมดแล้ว ลงนามเอกสารโดยพลเรือเอกสุวินแจ้งยอดสุข ผู้บัญชาการกองเรือยุทธการ ประธานกรรมการบริหารโครงการจัดหาอากาศยานไร้คนขับ ประจำฐานบินชายฝั่ง โดยบริษัท Elbit System Aerospace เป็นบริษัทสัญชาติอิสราเอล เป็นผู้ผลิตอากาศยานไร้คนขับ ยี่ห้อ Hermes ในรุ่น Hermes 900 และ Hermes 450 ซึ่งข้อมูลในต่างประเทศระบุว่ากองทัพบกไทยมีโดรนรุ่น Hermes 450 จำนวน 4 ลำประจำการอยู่ณกองพันบิน 21 กรมบิน ศูนย์การบินทหารบกจังหวัดลพบุรี ทั้งนี้เมื่อวันที่ 30 มิถุนายนที่ผ่านมามีรายงานจากกระทรวงกลาโหมว่าพลเอกวรเกียรติรัตนานนท์ปลัดกระทรวงกลาโหมได้เซ็นอนุมัติซื้ออากาศยานไร้คนขับประจำฐานบินชายฝั่งหรือโดรนของกองทัพเรือจากบริษัท Elbit System ของประเทศอิสราเอลรุ่น Hermes 900 จำนวน 7 ลำรวมทั้งได้รับการรับรองจากกรมบัญชีกลางรอเพียงกองทัพเรือประกาศให้สาธารณะรับทราบอย่างไรก็ตามหลังจากนี้พลเรือเอกสมประสงค์นิลสมัยผู้บัญชาการทหารเรือหรือผู้แทนจะดำเนินการเซ็นสัญญาจัดซื้ออย่างเป็นทางการต่อไป โครงการดังกล่าวมี 5 บริษัทให้เข้ามายื่นข้อเสนอ และเปิดให้มีการแข่งขันอย่างเป็นธรรม คือตุรกี จีน เสนอ UAV 3 ลำเท่ากัน ส่วนสหรัฐอเมริกาไม่ผ่านการพิจารณา ขณะที่จากอิสราเอล บริษัท IAI เสนอ UAV จำนวน 5 ลำ และบริษัท Elbit System เสนอ UAV 7 ลำ ที่เป็นผู้ได้รับการคัดเลือก โดยกองทัพเรือยึดปัจจัยความคุ้มค่าและเกิดประโยชน์กับกองทัพเรือสูงสุด มีคณะกรรมการความร่วมมือป้องกันการทุจริต โดยกรมบัญชีกลางมอบให้องค์กรต่อต้านคอร์รัปชันสังเกตการทุกขั้นตอน และส่งเรื่องมายังกระทรวงกลาโหมเป็นต้น